อีกเพียงแค่วันเดียวแล้วนะครับสำหรับโหมโรงก่อนเปิดฤดูกาล 2024 ถึง 2025 อย่างเป็นทางการสำหรับแมตช์การแข่งขัน ชิงโล่การกุศล Community Shield ศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ ก็รีแมตช์นัดชิง FA คัพที่เพิ่งจบลงไปนะฮะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่โคจรมาเจอกันอีกสักรอบหนึ่งสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเด็กผี พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้สีแดงเจอกับสีฟ้า <laughs> ตื่นเต้นจังเลย หลายๆคนมองว่าโอ้เฮ้ยมันเป็นแค่แมตช์การกุศลโหมโรงก่อนเปิดฤดูกาลส่วนตัวผมไม่ได้มองแบบนั้น คือเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นโล่การกุศลนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็นับเป็น <laughs> โทฟี่แชมป์เหมือนกัน ตัวนักเตะได้เหรียญรางวัลแล้วก็ได้เรื่องของเกียรติยศด้วยต้องรอดูกันว่าจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียกเรื่องของขวัญกำลังใจนะครับก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกซึ่งแมนยูก็แม่งเตะคู่แรกด้วย คู่ประเดิมสนามเลย นะฮะแม่ จะมีคอนเทนต์ตั้งแต่นัดแรกหรือเปล่าขอให้เป็นคอนเทนต์ ในเรื่องดีแล้วกัน แต่พูดถึงเรื่องดีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเช้าที่เด็กผีหลายๆคนน่าจะ มีความสุขเมื่อ อดีตตำนานผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังจากแยกทางกับทีมไป จุดเริ่มต้นมาจากข้อมูลข่าวของจาลูก้า ดิมาซิโอที่เป็นกูรูผู้สื่อข่าวสายอิตาลี tier 2ของสกายอิตาเลียนี่ต้องให้เครดิตดิมาซิโอนะครับมาเป็นเจ้าแรกๆเลยข่าวอิตาลียังคงมีความน่าเชื่อถือนะครับ ดิมาซิโอเขาบอกว่ามีการเจรจาอย่างต่อเนื่องระหว่างฟิออเรนติน่ากับตัวแทนเอเย่นของดาบิดเดคีอา แล้วก็ล่าสุดพูดคุยนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ทั้งดิมาซิโอรวมถึงโรมาโน่คอนเฟิร์มตรงกันว่าฟิออเรนติน่าบรรลุข้อตกลง ในการเซ็นสัญญาดาบิดเดคีอาไปร่วมทีม ในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นเซ็นสัญญากัน1ปีพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาอีก1ปีเดคีอาก็จะเดินทางไปตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวถ่ายรูปเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการอีกทีในภายหลังนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่ดาบิดเดเคอาอย่างน้อยๆเขายังสามารถหาต้นสังกัดลงเฝ้าเสาได้สำเร็จคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือไงว่าเจ้าตัวอาจจะเลิกเล่นหรือว่าแขวนถุงมือซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันเร็วเกิน อย่างดาบิดเดเคอา เรื่องของอายุอานามกับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยยังอยู่ในวัยที่เฝ้าเสาได้อีกนะครับ 2-3 ปีเลยอ่ะ และผมเชื่อว่าเด็กผีจะให้กำลังใจแล้วก็แอบเอาใจช่วยหลวงเดที่ฟิอออยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆยินดีกับเดเคอาด้วย สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 9 เดือน 8 ปี 2567 ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลัง วันนี้โปรโมชั่น 8.8 ยังคงสามารถใช้ได้อยู่ ลดเหลือ 1,636 บาทแถมฟรีใบมีดสำรองมูลค่า 659 บาทผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างนะครับสำหรับทุกช่องทางของไข่กูมิ่ง ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งนะย้ำอีกทีว่าสั่งวันนี้เขาจะแถมใบมีดสำรองไปให้นะครับท่านผู้ชมครับมากันที่ข่าวแรกนะครับอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะกันต้นคลิปสักนิดนึงอนาคตเจดอนซานโชมีแนวโน้มขึ้นมาเรื่อยๆว่าเจ้าตัวนั้นจะได้อยู่ค้าแข่งกับสโมสรต่อไป ถึงแม้จะมีความสนใจนะครับจากปารีสแซงต์แชร์แมงแต่แมนยูไนเต็ด ยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากปารีสแซงต์แชร์แมงเลย อนาคตของซานโชยังคงเปิดกว้าง อาจจะสามารถย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดได้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ ในกรณีที่มีข้อเสนอเงินก้อนโตยื่นเข้ามา ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนะครับจะขึ้นอยู่กับสโมสรและก็เอริกเทนฮากแต่เบื้องต้นนั้นต้องมีสโมสรยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อซานโชก่อนท่านผู้ชมครับมากันที่บทสัมภาษณ์ความพร้อมก่อนเกมนะครับเทนฮากก็พูดถึง บรรดานักเตะที่ไม่ได้ไปทัวร์ปรีซีซั่นเป็นแก๊งทีมชาติเข้ารอบลึกๆแล้วก็ไปพักร้อนมา เพิ่งเดินทางกลับมา เทนฮากบอกว่า เราจะทำการประเมินพวกเขา ค่อยตัดสินใจว่าใครจะลงเล่นเป็นตัวจริง แสดงว่าน่าจะมีนักเตะบางคน ที่เป็นแก๊ง กลับมารายงานตัวทีหลังนะครับแก๊งเข้ารอบลึก ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในวันพรุ่งนี้ ซึ่งส่วนตัวผมน่าจะเดาได้ไม่ยากบรูโน่ เฟร์นันเดสแหละหนึ่งคน โดนเข็นลงแน่ๆหนึ่งคน และสภาพร่างกายของหนวด น่าจะสามารถลงได้นะเพราะว่าอึด แล้วก็เทนฮากบอกว่าอาจจะมีบางส่วนที่อยู่บนซุ้มมานั่งสำรองนะซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกัน ช่วงปรีซีซั่น สำหรับนักเตะที่ไม่ได้เดินทางไปด้วย เราให้พวกเขาเข้าโปรแกรมมีการฝึกซ้อม นอกซีซั่นพวกเขามีการออกสตาร์ทที่แตกต่างกันออกไปในขณะที่เรานั้นเตะอุ่นเครื่องอยู่ที่อเมริกา ขอประเมินหน้างานอีกที แล้วค่อยตัดสินใจเลือก11ผู้เล่นตัวจริงในการเจอกับซิตี้ ทีนี้พูดถึงเมสันเมาท์ สำหรับเมาท์เนี่ยเป็นผู้เล่นระดับท็อป ฤดูกาลที่แล้วมันเป็นปีที่ยากลำบาก เพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บ แต่ในช่วง pre-season มันเป็นช่วงที่ดีนะแล้วก็เขามีความสุข happy มากๆในแง่ของความเชื่อมั่นยังคงมั่นใจเมสันเมาท์แล้วก็เขาจะมีส่วนช่วยทีมอย่างแน่นอน แล้วก็พูดถึงเซิร์กซีนะครับที่เป็นนักเตะตำแหน่งศูนย์หน้าคนใหม่ป้ายแดงเทนฮากก็ชมเซิร์กซีว่า จะเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดให้กับทีมได้เขามีทักษะ skill set ที่ เรายังไม่ค่อยมีในทีมในแง่ของ การเก็บบอลแดนหน้า ความคิด create สร้างสรรค์การเลี้ยงฟุตบอลเราไม่ค่อยมีทักษะนี้ในตำแหน่งของกองหน้าสักเท่าไหร่นะซึ่ง เซิร์กซีรวมถึงลาสมุทฮอยลุนที่เป็นลักษณะศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ย ถามว่า2คนนี้จะสามารถเล่นด้วยกันได้ไหมเล่นด้วยกันได้อย่างแน่นอนคิดว่า2คนนี้สามารถเล่นร่วมกันได้เซิร์กซีกับฮอยลุนจะไม่ใช่ในลักษณะมาแย่งชิงกันลงเล่นเป็นตัวจริงตำแหน่งศูนย์หน้าอาจจะไม่ใช่แบบนั้นสามารถเล่นร่วมกันได้ จัดไปหน้าคู่ ทีนี้นะครับในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ เทนฮากก็ตอบถามนักข่าวนะเขาบอกว่าเมื่อมีข่าวอัปเดตโดยทำการประกาศให้กับผู้คุณรู้ คุณสามารถเห็นได้ว่าตลาดซื้อขายค่อนข้างเงียบนะแต่เราก็ทำธุรกิจ ในส่วนของเราไปแล้ว เราคว้าตัวนักเตะมาได้2คน สิ่งที่มันสำคัญคือเรื่องของจังหวะเวลาแล้วก็ตัวเลือกในตลาดซื้อขายต้องทำให้แน่ใจว่าดำเนินการสิ่งต่างๆอย่างถูกต้องในช่วงจังหวะเวลาที่มันเหมาะสม แล้วนักข่าวก็ถามกันเรื่องของมานูเอล อูกาเต้นะครับที่ก็เป็น list รายชื่อตำแหน่งกองกลางที่ก็ เป็นเป้าหมายหลักของแมนยูจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้ สาเหตุหลักๆมาจากการที่ปารีสแซงต์แชร์แมงตั้งค่าตัวไว้สูงอยู่ใน rate 60-70 ล้านยูโรซึ่งแมนยูไนเต็ดมองว่าสูงเกินไป เทนฮากถูกนักข่าวถามนะครับเกี่ยวกับข่าวที่มันเชื่อมโยงกับอูกาเต้ เขาก็บอกว่าผมไม่สามารถลงเรื่องของ detail รายละเอียดอะไรได้นะ ถึงสิ่งที่สโมสรกำลังทำอยู่ จุดที่เรายืนในตลาดซื้อขายเราทราบดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อพิจารณาจากผู้เล่นที่มีอยู่ภายในทีมผมคิดว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่แล้ว แต่ก็ขอให้พวกคุณน่ะอดทนรอคอย ขอให้พวกคุณอดทนและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราจะเป็นคนแจ้งให้ทุกคนทราบ และเมื่อถูกถามว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องขายนักเตะออกก่อนจึงจะสามารถเดินหน้าคว้าตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมได้หรือไม่เทนฮากก็ตอบว่าเราซื้อผู้เล่นเข้ามาแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะเรามีตัวผู้เล่นที่สามารถทดแทนกันได้2คนในทุกของตำแหน่งซึ่งในส่วนข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาตอบในเชิง PR ชัดเจน ตอบในเชิงประชาสัมพันธ์แล้วก็รักษาภาพลักษณ์องค์กร คือมันเป็นการตอบตาม pattern นะว่าแบบเฮ้ยเราพอใจกับการมีเรื่องของขุมกำลังอยู่แล้วนะมีนักเตะอยู่แล้วเราพึงพอใจกับขุมกำลัง แต่ท่านผู้ชมเรื่องนี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมเชื่อผม ขนาดแฟนบอลอย่างเราเนี่ยยังมองเห็นเลยว่ามันไม่พอไอ้ตัวคนที่ทำงานอยู่ถ้าเกิดมองว่าเฮ้ยมันพอแล้ว ก็อาจจะ หัวจะปวดนะถ้าเกิดคิดในมุมนั้นจริงๆแต่มันเป็นการตอบคำถามนักข่าวไปในเชิง PR ทีนี้ท่านผู้ชมครับ บทสัมภาษณ์ ที่นักข่าวถามถึงเรื่องของซานโชเทนฮากก็ตอบว่าซานโชสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งนะ เขาจะมีบทบาทเขาเป็นหนึ่งในทางเลือกขึ้นอยู่กับว่าทีมจะจัดระบบวิธีการเล่นอย่างไรเขามีคุณสมบัติความสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับเราทั้งในแง่ของรูปแบบเกมแล้วก็แท็กติก แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Community Shield นะครับ การชิงโล่การกุศลซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันรายการนี้ครั้งแรกของเทนฮากด้วย เฮียเทนแกก็บอกว่าอยากคว้าแชมป์มาโดยตลอดนะ หรือแม้กระทั่งเกมกระชับมิตรด้วยแต่ว่ามันมีเรื่องของถ้วยรางวัลไง รายการนี้เนี่ยเราจะลงสนามไปเผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่ง มีการแข่งขันที่เข้มข้นเพื่อคว้าถ้วยรางวัล มันเป็นช่วง pre-season นะกำลังจะเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามในแง่ของการใช้งานนักเตะก็ต้องระมัดระวังเราจะไม่เสี่ยงอะไรมากมายนักกับการใช้งานนักเตะ ไหนๆนะครับเทนฮากก็ปิดท้ายด้วยประโยคนี้นะเราก็มาอัปเดตเรื่องของข้อมูลความพร้อมนักเตะนะครับเมื่อคืนนี้หลายๆท่านก็ บางส่วนนะครับน่าจะทราบแล้ว พูดถึงความพร้อมนักเตะนะครับเทนฮากก็บอกว่าแฮร์รี่แม็กควายลีเดเลิฟวานบิซาก้าลูกชอรายชื่อเหล่านี้ ยังคงมีข้อสงสัยสำหรับการลงสนามในการพบกับแมนซิตี้ แม็กควายเนี่ยพลาดการลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลนะเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนแต่ก็ยังมีข้อสงสัยก็ต้องดูว่าจะฟิตไหม ส่วนของลินเดเลิฟเนี่ยได้ลงเล่นแต่ก็ยังมีข้อสงสัยเช่นเดียวกัน ในขณะที่วาบิซาก้ากับลูกชอสองคนนี้ก็ยังคงเป็นที่น่าสงสัย สงสัยไปหมดเลยสงสัยจังเลยสงสัยอะไรหรอสงสัยว่า ทีมพงทีมแพทย์ทีมกายภาพทีมฟิตเนสพวกมึง จะดีขึ้นจริงๆใช่ไหมครับ ดีขึ้นกี่โมงหรือดีแล้วทำให้เห็นหน่อยนะฮะตัวนักเตะก็แข็งแรงแข็งแรงหน่อยได้ไหม นี่ยังไม่ทันเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกเริ่มทำการแข่งขันแมตช์แรกเลยแม่งจะเข้าโรงพยาบาลกันให้ได้ <laughs> อันนี้คือความในใจนะขออนุญาตระบายปลดปล่อยสักหน่อยละกันเพราะว่าโอ้โห แม็กควายกับลินเดเลิฟนะครับวาบิซาก้าลูกชอก็ ยังมีข้อสงสัยว่าจะพร้อมหรือเปล่านะ ในส่วนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนี่สำคัญมากนะครับถ้าเกิดแม็กควายกับเลิฟลงไม่ได้คู่เซนเตอร์ของเราอาจจะเป็นจอห์นนี่อีแวน คู่กับลิชาลิซานโดมาติเนสที่ก็เพิ่งกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมเช่นเดียวกัน สภาพความฟิตของลิชา คงจะไม่เต็ม 100% อยู่แล้วแต่อาจจะถูกเข็นส่งลงสนาม หรือถ้าเกิดไม่อย่างนั้นอาจจะเก็บลิชาไว้ครึ่งหลังแล้วก็เป็นจอห์นนี่อีแวนจับคู่กับใครกาเซมิโร่เฉพาะกิจโอ้โหอีแวนกาเซมิโร่ <laughs> เป็นแบบนี้ไหมแม่ ถ้าเกิดให้เดาใจนะผมว่า ลิชาน่าจะถูก เข็นลงสนามนะครับ เพราะว่าเทนฮากแกก็ไปเปยไว้เหมือนกันว่าแบบเจ้าตัวน่าจะได้มีส่วนร่วมนะจากบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้กลับมาที่ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมีข้อมูลอัปเดตมาจากคลิกเกอร์ ที่เป็นสื่อสายเยอรมันเขาบอกว่าล่าสุดสโมสรบาเยิร์นมิวนิก ล้มเลิกการดำเนินการคว้าตัวโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กจากเลเวอร์คูเซ่น โดยทางบาเยิร์นนั้นพยายามที่จะเจรจากับเลเวอร์มาอย่างยาวนาน แต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนกับว่า ทางบาเยิร์นเอง ถึงแม้จะเคาะเรื่องของตัวเลขแต่ก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอนะครับอย่างเป็นทางการ คลิกเกอร์ให้ข้อมูลว่าล่าสุดผู้บริหารระดับสูงของสโมสรตัดสินใจล้มเลิกความพยายามในการเซ็นสัญญาโจนาธานทา มันจะกระทบต่อดีลของเดลิกไหมเพราะก็มีข่าวว่าบาเยิร์นเองก็ต้องการปล่อยเดลิกให้กับแมนยูไนเต็ดเพื่อ สร้างพื้นที่ว่างในการรองรับโจนาธานทา ข้อมูลจากคลิกเกอร์นะครับเขาบอกว่า เดลิกที่เป็นเป้าหมายของแมนยูไนเต็ด ในกรณีที่ บาเยิร์นมิวนิกนั้น จะได้ตัวโจนาธานทาหรือไม่ได้ตัวโจนาธานทา ยังไงก็ตาม ก็พยายามที่จะปล่อยตัวเดลิกออกจากทีมอยู่ดี ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะสามารถตกลงค่าตัวกับทางแมนยูไนเต็ดได้หรือไม่ในส่วนดีลขาเข้าก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเอริกเทนฮากหวังว่าสโมสรจะสามารถดำเนินการคว้าตัวมาซาอุยแล้วก็เดลิก โดยเร็วที่สุดเพราะว่าฤดูกาล 2025 โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดแรก กำลังที่จะ ทำการแข่งขันแล้วนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้า ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์นะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งโปรโมชั่น 8.8 ลดเหลือ 1,636 บาทแล้วก็ พิเศษนะครับแถมฟรีใบมีดสำรองมูลค่า 659 บาท มีใบมีดสำรองไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ใช้ไปประมาณปีหนึ่งก็สามารถหยิบขึ้นมาเปลี่ยนได้ 8-9 สิงหาคมเมื่อวานผ่านไปแล้ว วันนี้ยังสามารถทันในการสั่งได้อยู่ ทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างนะครับ ที่ประการใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้ชิงโล่คอมมูนิตี้ชิลกัน bye bye จุ๊บจบ